แจ้งข่าวด่วนพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนมาแล้วค่ะ ใครที่รอคอยในส่วนของภัยแล้ง ฝนทิ้งช่วงนะคะสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครม.มีการอนุมัติงบกว่า ห้าพันหกร้อยสิบห้า ล้านบาทค่ะ ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรรับมือภัยแล้ง และก็ฝนทิ้งช่วงสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราไปติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆกันในช่องค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะ Esan zap พาคุณผู้ชมไปติดตามการอนุมัติของทางครม.ค่ะ ในการรับมือภัยแล้งฝนทิ้งช่วงของพี่น้องเกษตรกรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันค่ะ ซึ่งข่าวดีของพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนนะคะ ล่าสุดค่ะครม.ได้มีการอนุมัติงบประมาณกว่า ห้าพันหกร้อยสิบห้า ล้านบาทนะคะ รับมือภัยแล้งแล้วก็ฝนทิ้งช่วงสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้นะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารผ่านเพจของคุณกวางไตรสรีไตรสรณกุล ซึ่งครม.ได้มีการอนุมัติงบกว่า ห้าพันหกร้อยสิบห้า ล้านบาท รับมือภัยแล้งฝนทิ้งช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยการอนุมัติงบในครั้งนี้นะคะ คุณผู้ชมเป็นงบกลางนะคะ ในโครงการเพิ่มประสิทธิภาพ แล้วก็การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ เพื่อรองรับสถานการณ์ภัยแล้ง แล้วก็ฝนทิ้งช่วงค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวนกว่า สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า รายนะคะ ตามที่สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเสนอค่ะ โดยกองอำนวยการทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะคะ หรือว่ากอนชค่ะ ก็ได้มีการระบุนะคะว่าพบว่ามีพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังที่อาจเสี่ยงต่อการขาดแคลนน้ำด้านอุปโภคและก็บริโภคในเขตพื้นที่ให้บริการประปาส่วนภูมิภาคจำนวน ยี่สิบสี่ จังหวัดแล้วก็นอกเขตพื้นที่ให้บริการการประปาส่วนภูมิภาคหรือว่าประปาท้องถิ่นนะคะ ห้าสิบ จังหวัด แล้วก็พื้นที่ที่เป็นเกษตรกรรมหรือว่าพี่น้องเกษตรกรนี่แหละค่ะ นอกเขตชลประทานที่เพาะปลูกนารอบที่สอง หรือเราเรียกว่านาปังนั่นแหละค่ะคุณผู้ชม ทั้งหมด สิบเอ็ด จังหวัด แล้วก็พื้นที่ปลูกพืชต่อเนื่องนะคะ ก็คือไม้ผลที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจอีกกว่า สี่ จังหวัดรวมทั้งพื้นที่ด้านคุณภาพน้ำที่ต้องมีการเฝ้าระวังแล้วก็ลุกล้ำของน้ำเค็มที่อาจส่งผลกระทบต่อน้ำเพื่อการอุปโภคและก็บริโภคจำนวนกว่า ห้า จังหวัด ดังนั้นครม.ค่ะจึงได้มีการอนุมัติงบนะคะกว่า ห้าพันหกร้อยสิบห้า ล้านบาท เพื่อรับมือกับภัยแล้งและก็ฝนทิ้งช่วงสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะนำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาบอกมาฝากคุณผู้ชม หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan zap ค่ะ เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ